สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมช่องคนไทโคกระจักครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ วัดป่าบุพพาราม หรือว่าวัดถ้ำบังโอนะครับพี่น้อง เขตของบ้านสุกเกษมคำมงไข่ ตำบลโนนเปือยอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรนะครับพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ ทอดมหากฐินสามัคคีนะครับผม มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทอดบุญกฐินสามัคคีนะครับ ที่วัดบุพพารามนะครับผมหรือว่าวัดอาจารย์สมบัตินะครับ บรรยากาศบนศาลาการประเรียนนะครับ การทอดมหากฐินสามัคคี นะครับร่วมยอดอย่างบ่เป็นทางการนะครับพี่น้อง 1,036,919 บาทนะครับพี่น้องครับ 1,036,919 บาทนะครับอย่างบ่เป็นทางการนะครับยังเสียมาอีกเรื่อยๆอยู่นะครับผม นะฮะมาเอาบุญน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกดแชร์ผมเด้อนะครับหมวดพุทธหรือคนไทโคครับ
ก็ได้ที่เอาผ้านะคุณแม่ที่เอาผ้ากฐินมาตอนนี้ไปหยิบผ้ากฐินโตพระภควตาธโมท่านก็กราบนะเก็บของบุญใหญ่อยู่ตรงนี้เพิ่งกลับนะมารับบุญใหญ่นะขอโทษนะคะไม่ว่าจะเป็นผ้าสีผ้าขาว ให้เอามาเลย เว้นวรรคไว้ดูที่ลูกนะถวายผ้ากฐินกระเถิบมาอากาศดีมาก ชีต้องด้านหน้านะคะต่อจากพระนะแม่ชีต้องมานั่งหน้านะ
มีแม่เย็นแล้วก็มีแม่ดม ก็มา ถวายร่วมแม่งวน ยายงวนที่ไหนนะ
ใช่คุณอรนุชเมธากจรกุลสาธุนะคะสาธุ คุณสุนีเอี่ยมวงวานค่ะเรียนเชิญคุณสุนีเอี่ยมวงวานนะคะ อาปลัดโคสิทธิ์ค่ะ
สาธ
สา ธุ
ุ
คุณพ่อทองใสคุณแม่วิไลบทมูลค่ะ
สาธุ
เก่าไม้ค่ะ คุณแม่อุดมคุณวิราวันคุณจิรกรวรชินาค่ะ
สาธ
ครอบครัวของพ่อพันธุ์ที่เป็นโฆษกเป็นมัคทายกประจำวัดบุพารามนะคะ
ุ
อันนี้ครอบครัว
บุพารามบุพาราม ไม่ใช่บุพารามบุพาราม
ค่ะบุพารามนะคะ
เอาญาติโยมพร้อมเพรียงกันหรือยัง พร้อมหรือยัง ฉะนั้นญาติโยมที่อยู่ด้านนอกมีที่นั่งก็ขยับ แบ่งปันที่นั่งกัน ได้ยินพระ เป็นพิเศษครูบาอาจารย์เมตตา มาในงานครั้งนี้ รวมทั้งหมด70 รูปสาธุพร้อมกัน สาธุ บริษัทให้เห็นธรรมรู้ธรรมในครั้งนี้ ขึ้นกับอำเภอใจไทยเจริญจังหวัดยโสธร อันนี้เป็นบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ชา ที่เคารพรักกันเป็นเพื่อนสาธมิกทุกสารทิศ จังหวัดกาฬสินธุ์ พระอาจารย์มน จังหวัดบึงกาฬ หลวงปู่น้อยหลวงปู่ตาพระอาจารย์กิต แล้วก็ จังหวัดกาฬสินธุ์อำเภอ คำม่วง ของเรา อุปสรรคที่มันได้มายากๆสิ่งเหล่านั้นจะมีคุณค่าภายในจิตใจเรามาก ฉะนั้นพร้อมเพรียงกันหรือยังเนี่ย พร้อมแล้วเนาะ ก็ขอเชิญเจ้าภาพจุดธูปเทียนก่อน มีญาติโยมจุด เทียน ไม่มีความวุ่นวาย บุญบริสุทธิ์จริงๆ ครูบาอาจารย์มาเป็นพยานสักขีในการสร้างบารมีในครั้งนี้ เต็มอาสนะสงฆ์70 รูป พร้อมกันเชือกเกี่ยวเดียวกันองค์
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
อิมินา สกาเรนะ
อิมินา สกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามะ
สังฆังอภิปูชยามะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคัมมนังนิธิตัง
อามะภันเต
เวรมณีสิกขาปดังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา ฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปดานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุท่านเอาผ้าขึ้นมาถือด้วยสองมือและตั้งจิตเลยนะคะในขณะที่เจ้าภาพกำลังกล่าวคำถวายท่านที่มีคำถวายก็ตั้งจิตนะคะกล่าวคำถวายให้เสียงดังสุดหัวใจไปเลยกฐินปีนี้ 2565 นะคะเพื่อความเจริญก้าวหน้าต่อไปนะคะเรียนเชิญค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปริวารัง
กฐินะจิวะระทุสัง
กฐินะจีวรทุสัง
ปฏิฆะเหตวะจา
ปฏิฆะเหตวาจา
อินิมาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินังอัตตะระตุ
กฐินังอัฏฐรตุ
อัมหากังทีฆรตัง
อัมหากังทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้ทรงเจริญ
ข้าแต่พระ
ภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร
ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดจงรับผ้ากฐินจีวร
ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับผ้ากฐินจีวร
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้วจงกรานกฐินนี้ด้วยผ้านี้
ครั้นรับแล้วจงกรานกฐินด้วยผ้านี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุขความเจริญ
เพื่อความสุขความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายตลอดกาล
กาลนานเทอญ
มหากุศลครั้งนี้
มหากุศลครั้งนี้
จงเป็นเหตุปัจจัย
จงเป็นเหตุปัจจัย
เพื่อพระนิพพานโดยฉับพลัน
เพื่อพระนิพพานโดยฉับพลัน
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
ในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถิด
ถ้ายังไม่ถึงที่สุดแห่งพระนิพพาน
ถ้ายังไม่ถึงที่สุดแห่งพระนิพพาน
หากยังมีการเวียนว่ายตายเกิด
หากยัง มีการเวียนว่ายตายเกิด
ขอให้ได้เกิดในภพภูมิที่ดี
ขอให้ได้เกิดในภพภูมิที่ดี
ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่ดี
ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่ดี
ขอความขัดข้องทั้งหลายจงอย่าได้มี
ขอความขัดข้องทั้งหลายจงอย่าได้มี
จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
จงมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง
ให้มีปัญญามีความเห็นชอบในดวงใจ
ให้มีปัญญามีความเห็นชอบในดวงใจ
จนกระทั่งถึงพระนิพพานโดยฉับพลัน
จนกระทั่งถึงพระนิพพานโดยฉับพลัน
เป็นที่สุดด้วยเถิด
เป็นที่สุดด้วยเถิด
ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลบุญในครั้งนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลในครั้งนี้
ให้แก่บิดามารดา
ให้แก่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติพี่น้องทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว
ญาติพี่น้องทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว
และเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวข้องกัน
และเจ้ากรรมนายเวรที่เกี่ยวข้องกัน
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
จงได้อนุโมทนา
จงได้อนุโมทนา
ในการบุญการกุศลครั้งนี้ด้วย
ในการบุญการกุศลในครั้งนี้ด้วย
ขอท่านทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด
ขอท่านทั้งหลายจงเป็นสุขเถิด
สัตว์ที่มีทุกข์ก็ขอให้มีความสุข
สัตว์ที่มีทุกข์ก็ขอให้มีความสุข
สัตว์ที่มีความสุขก็ขอให้มีความสุข
สัตว์ที่มีความสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอพรหมทุกชั้นทุกภูมิ
ขอพรหมทุกชั้นทุกภูมิ
ตลอดจนทวยเทพเทวดาทุกชั้นทุกภูมิ
ตลอดจนทวยเทพเทวดาทุกชั้นทุกภูมิ
จงเป็นพยาน
จงเป็นพยาน
ในความปรารถนาของข้าพเจ้านี้ด้วยเถิด
ในความปรารถนาของข้าพเจ้านี้ด้วยเถิด
สาธุ
นะคะกำลังนำผ้ากฐินนะคะขึ้นไปถวายพระอาจารย์สมบัตินะคะ
หลังจากนั้นญาติโยมก็ทยอย กันมาถวายผ้าทอดผ้ากฐิน
เรียนเชิญ
สาธุ พระอาจารย์
เรียนเชิญนะคะท่านที่เป็นเจ้าภาพร่วมทุกท่านนะคะที่เอาผ้ากฐินนะคะเรียนเชิญถือขึ้นมาเลยค่ะด้านหน้าเลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะ
โอ้จะทำให้ ทางออก ว่างๆไม่ต้อง เอา ให้ ศิษยานุศิษย์ได้
น่าจะเป็น100 ล้านใบ
ให้เกิดบุญกุศลเอาได้ เก็บตาลปัตร เก็บตาลปัตร
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้เป็นของ คุณชาญชัย คุณอรนุช เมธาขจรกุล คุณสุนีเอี่ยมวงวาน คุณพงษ์พันธ์อารีรัตน์ คุณลุงชาดาตัดโคสิทธิ์ คุณพ่อทองใส คุณแม่วิไลกดมูล คุณแม่เย็นจิตครุฑ คุณแม่สงวนดอกไม้ คุณแม่อุดม คุณวิลาวัน คุณจิรกรวรศินา พร้อมญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวาย แก่พระภิกษุสงฆ์ ผู้อยู่จำพรรษาต้นไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แล ผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ จะได้จับเพาะเจาะจงลงว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หามิได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะทำซึ่งกฐินตทารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอรรถกถาจารย์ ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า พระภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการ มีบุพกิจเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อจะทำกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเถิด
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ท่านพระอาจารย์ สมบัติมนาโป เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินตถารกิจ ให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นมาในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธาสาธุกะสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สาธุ สาธุพร้อมกันสาธุ ต่อไป ญาติโยมตั้งใจฟังโอวาทใน หลวงพ่อ ชาว